สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน FC แฟนคลับช่องเจ๊เกียวสตอรี่ FC แฟนคลับหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ แฟนคลับน้องต้นน้ำ แฟนคลับน้องปลายฟ้าที่น่ารักทุกท่านค่ะ รวมถึงเพื่อนๆ ช่องเจ๊เกียวสตอรี่ทุกท่านนำค่ะ มื้อนี้เฮามาทักทายกันกับการเว้าถึงน้องต้นน้ำ น้องปลายฟ้า เรื่องราวดีๆ มีมากมายสำหรับเด็กน้อยสองคนนี้นะคะ FC แฟนคลับหลายๆ ท่านเลยก็ได้ดีอกดีใจ แล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นบนคลิปต่างๆ หรือว่าใต้โพสต์ของหลายๆ ท่านนะคะ ใต้คลิปของหลายๆ ช่องพร้อมนะคะ มีแต่คอมเมนต์ดีๆ เฮาก็เอาเรื่องราวดีๆ มาเว้าสู่กันฟังค่ะ ช่วงนี้เป็นที่รับทราบกันดีว่ากระแสของน้องต้นน้ำ กระแสของน้องปลายฟ้า มาดีมากๆ เลยค่ะ FC แฟนคลับล้วนแต่ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่ามาถูกที่ถูกเวลา และกะทางผู้บริหารของระเบียบวาทะศิลป์ได้มองเห็นความสำคัญและมองเห็นความสามารถของเด็กน้อยสองคนนี้ ได้รับโอกาสหรือว่าได้รับความสนใจจาก FC แฟนคลับ รวมถึงมาลัยด้านหน้าเวทีหรือว่าทิปหน้าเวทีนั่นล่ะค่ะ มาลัยน้ำใจกำลังใจมีให้อย่างบ่ขาดนะคะ สำหรับน้องปลายฟ้ากับน้องต้นน้ำนะคะ น้องปลายฟ้าหลังจากเปิดฤดูกาลแล้ว FC แฟนคลับได้ชื่นได้ชมกับชุดคือสวยเป๊ะ รวมถึงน้ำเสียงของน้องปลายฟ้าบ่ธรรมดา หลายๆ คนก็ได้บอกว่าเด่นเป็นสง่าแบบนางพญา แต่งเข้าไปแล้วสวยงามอีหลีค่ะ บนเวทีระเบียบวาทะศิลป์เด่นมากๆ ส่วนน้องต้นน้ำ อันนี้หล่อเลิศอยู่แล้วนะคะ ผลงานด้านหน้าเวทีบ่ว่าสิเป็นการเต้นแดนเซอร์สุดยอดมาก และระเบียบวาทะศิลป์ปีนี้ มีมากมายเลยที่ให้คำชื่นชมนะคะว่า ปีนี้ม่วนจวดหลายเพลง หรือว่าการโชว์หน้าเวที ทุกท่านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า คือเป๊ะมากเลยนะคะ สำหรับปีนี้ก็อยากเอามาชื่นชมหรือว่ามาเว้าสู่ FC แฟนคลับทุกท่านได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับคำติชมเนาะ หลายๆ ท่านก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของแอดเองนะคะ เพิ่นก็บอกว่าดีใจกับต้นน้ำปลายฟ้า มีงานมีเงินอยู่ถูกที่แล้ว วงเพิ่นเป็นวงบรมครู ผู้บริหารทุกคนเพิ่นให้โอกาส เพิ่นเห็นความสามารถของเรา ขอให้ปังๆ ทั้งสองคนนะคะ นี่ก็เป็นกำลังใจจากแฟนคลับค่ะ ตรงไหนมันดีแล้วอยู่แล้วสบายใจ อยู่เลยลูก ทำมาหาได้ก็อยู่ไปเลย พวกหนูเสียงดีอยู่แล้วนะคะ FC แฟนคลับก็มาคอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจใต้คลิปของแอดเองค่ะ ชุดปลายฟ้าวันงานตะวันนาและพัทยาคือใช่ ยังสวยได้อีก ยังให้เป็นนางพญาได้อีก งานพัทยาปลายฟ้าได้ทิปหน้าเวทีด้วย ดูหน้าน้องรู้เลยว่าน้องดีใจสุดๆ ก็ดีใจละเนาะพี่น้อง กำลังใจมาเลยล่ะค่ะ สำหรับลูกๆ ศิลปิน บ่ว่าสิเป็นน้องปลายฟ้า น้องต้นน้ำ หรือว่าศิลปินหลายๆ คน กำลังใจก็คือทิปหน้าเวที มี FC แฟนคลับให้ความฮัก ให้ความเมตตา มอบกำลังใจให้แม่นบ่คะ แล้วก็ลูกๆ หลายๆ คน ทุกคนก็อยากได้ตรงนั้นคือกันนะคะ นี่คือพลังใจ แล้วก็มีกำลังใจที่สิสู้กับงานต่อไปนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้ดียิ่งๆ ขึ้นไป สำหรับเด็กน้อยสองคนนี้นะคะ ก็มีหลายๆ คนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็เปรียบเทียบกับศิลปินหลายๆ คนคือกัน ซึ่งแอดเองก็บ่ได้นำมาเว้าเนาะค่ะ แต่บอกว่าทุกคนก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีดีไปคนละแบบ ม่วนไปคนละแบบในน้ำเสียงนะคะ ส่วนน้องปลายฟ้านี่บอกเลย เสียงของน้องสุดยอดมาก กังวานมาก FC เพิ่มขึ้นหลายสำหรับน้องปลายฟ้านะคะ ส่วนต้นน้ำ FC น้องก็มีเพิ่มขึ้นคือกัน FC แฟนคลับของวงระเบียบวาทะศิลป์ก็ให้ความฮักความเมตตาเด็กน้อยทั้งสองคน และก็ท่านผู้ชมที่เพิ่นได้ไปเห็นด้านหน้าเวที หรือว่าได้ชมจากช่องต่างๆ ที่เพิ่นได้ลงคลิป เพิ่นก็ได้เห็นแล้วเนาะค่ะว่าความสามารถของเด็กน้อยสองคนนี้มีบ่น้อยนะคะ เพิ่นก็ได้ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันหลายเลยนะคะ ส่วนใต้โพสต์หรือว่าใต้คลิปของน้องปลายฟ้า บ่ว่าสิเป็นไลฟ์สด หรือว่าน้องโพสต์ลงไปก็แล้วแต่นะคะ กำลังใจก็เยอะแยะมากมายสำหรับน้องปลายฟ้า นี่คือความฮักความแพงที่พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นได้มีให้สำหรับเด็กน้อยศิลปินหน้าใหม่ๆ ของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ก็ขอให้ปังๆ ดังๆ คิวงานเพิ่นก็หลายอยู่แล้วเนาะพี่น้อง บ่ธรรมดาเลยนะคะ 200 กว่าคิวงานนี่ อาจสิได้โค้งกลับบ้านช้าจักหน่อยนะคะ เพราะว่างานหลายเนาะ เดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ทั้งวงนั่นล่ะค่ะ ไปไสมาไสก็ขอให้โชคดีมีชัย มี FC แฟนคลับให้กำลังใจกันเยอะๆ ก็แล้วกันนะคะ ความคิดเห็นหรือว่ากำลังใจจาก FC แฟนคลับหลายค่ะพี่น้อง ที่มาให้กำลังใจลูกๆ มีข้อความว่า แรงรัก แรงศรัทธา แรงเมตตา แรงสงสาร ทำให้น้องปลายฟ้านภาพร ทำให้มีวันนี้ นักร้องที่ท่านรัก นักร้องที่ท่านรอ นักร้องที่มาแรงที่สุดในพื้นปฐพี อันนี้เพิ่นให้กำลังใจแบบว่าเต็มที่เลยนะคะ นอกจากน้องต้นน้ำกับน้องปลายฟ้าสิได้รับคำชื่นชมแล้ว ทาง FC แฟนคลับก็ยังได้ชื่นชมถึงผู้บริหารวงหรือว่าทางพ่อเอ๊ะ เพิ่นก็ได้บอกว่า หัวหน้าวงอื่นมาจากการบ่มของพ่อเอ๊ะระเบียบผู้มีจิตใจกว้างขวาง ส่งเสริมให้ลูกๆมีความก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองสุดๆในชีวิต คือพระผู้สร้างชีวิต ทำงานด้วยย่อมประเสริฐประเสริฐ เป็นคำชมจาก FC ที่เพิ่นเข้ามาชื่นชมพ่อเอ๊ะของวงระเบียบวาทะศิลป์ ซึ่งเป็นผู้นำองค์กรเนาะค่ะ ทุกๆท่านก็ให้กำลังใจ แล้วก็มีความฮักให้กับพ่อเอ๊ะ หรือว่าหัวหน้าทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นั่นล่ะค่ะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง แต่สำหรับเราชอบระเบียบ เกลียดนักพวกชอบเปรียบเทียบ ติดตามบักหล้าเด้อจ้า ให้กำลังใจเด็กๆทุกคนค่ะนะคะ อันนี้ก็มี FC ที่เพิ่นเข้ามาปกป้องเนาะค่ะ ชื่นชมน้องทั้งสองคน เสียงดี ขอบคุณพ่อเอ๊ะมากๆ ที่เอ็นดู รับน้องไว้ ต้นน้ำหล่อมาก กำลังใจนะคะ กำลังใจล้นหลามค่ะพี่น้อง เอามาอ่านให้ฟังบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะ คลิปหน้าเฮาค่อยมาเว้าถึงความรู้สึกดีๆ ที่ทุกท่านมีให้กับเด็กน้อยสองคนนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า